สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินบักม่วง
3 นาทีก็มีอะ
<laughs> 2 นาทีก็มีแฮง
มาเด้อพี่น้องป้องมือสองคน
ได้ปลาแดกแล้ว ปลาแดก
อืมน่าเฮ็ดอืม
มันแซ่บ
น่าเฮ็ด
น้ำลายไหล
แซ่บแซ่บคือต้องมาสาดแต่ฉันกินจุอีนี่
อืม อืม
เอาขอค่าเบิ่งอันนั้นคลิปที่ว่าอันใส่อีหยัง
อื ม
กับ
อืม
ปลาร้า
อืม
แซ่บแซ่บ
อืม
เบิ่งแน่มีแต่คนหิวใจ
มันนั้นมียาเกลืออยู่
กรุบกรุบ
ยอดเลย
เออ
ใส่กะปิพี่นุ้ย
ชมอยู่ว่าอุโมงค์มึงนี่
จม
คือกันนะบ่
กินดูเป็นแซ่บๆเนี่ยครับ
ปากนาติงซื้อ
นี่ได้อพี่น้องเบิ่ง
เออ
อืม
เนี่ยคือบุญ
อืม
อืม แม่นเลยค่ะเนาะ
ได้บ่ล่ะ
อืม แซ่บขนาด
เอาค่ะ ใช่แล้วจ้าพี่น้องโอเค
อืม